สวัสดีนักเรียนชั้นม.4 ทุกคนนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ วันนี้เราซื้อก็จะมาเฉลยนะครับ ไม่เชิงว่าเฉลยมาตอบคำถามกันดีกว่านะครับ ว่าครั้งที่แล้วแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ทำไปนักเรียนตอบอย่างไรกันบ้างนะครับ ข้อ 1 เลยนะครับ你叫什么名字你叫什么名字แปลว่า คุณชื่ออะไร ใช่ไหม你叫什么名字ถาม你ต้องตอบวนะครับ ข้อหนึ่งนะ你叫什么名字ถาม你ตอบวเจียวฉันชื่อ จุดจุดจุดใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนะครับ ใส่จุดจุดจุดให้คือนักเรียนใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนะครับ อย่างเช่น我叫จูนอย่างเงี้ยนะครับ你叫什么名字我叫จูนนะครับ ต่อไปข้อ 2你是哪国人你是哪国人你แปลว่าคุณใช่ไหมครับชื่อแปลว่าเป็น哪ที่ไหน国人คนประเทศไหน ใช่ไหม คุณเป็นคนประเทศไหน ถามนี่ตอบวเช่นเดิม我是泰
泰国。
国人นะครับ我是泰国人เดี๋ยวเราจะขีดเส้นใต้คำที่นักเรียนสามารถเปลี่ยนประเทศได้นะครับ ตรงนี้นักเรียนสามารถเปลี่ยนประเทศได้นะครับ อาจจะเป็น英国中国ก็ได้นะครับ นักเรียนสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปข้อ 3 นะครับ你学习什么你学习什么เช่นเดิม เช่นกัน你ถาม你ตอบ我学习แปลว่าเรียนใช่ไหม我学习汉语ฉันเรียนภาษาจีนนะครับ我学习汉语ไม่สามารถเปลี่ยน汉语เป็นอย่างอื่นก็ได้英语ไทย语ก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถบอกว่าเราเรียนอะไรอยู่นะครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ汉语难吗ภาษาจีนยากไหมนะครับ ถาม汉语เราก็ต้องตอบ汉语不太难 นั่นเองนะครับ 不太难แปลว่าไม่ค่อยยากใช่ไหมภาษาจีนไม่ค่อยยากนะครับ หนานแปลว่ายากนะ ต่อไปข้อ 3 นะครับกับแบบฝึกหัดนะ อันนี้ให้นักเรียนตอบ A B เหมือน A ต้องถามว่าอะไร B ถึงตอบว่า我姓จางนะครับ我姓จาง我แปลว่าฉันซิ่งแปลว่านามสกุลนะฉันนามสกุลจางใช่ไหมฉะนั้น A จะต้องถาม B ว่าอะไร เพราะว่าคำตอบมันเป็นวอใช่ไหม A ก็ต้องถามเราจะยกตัวอย่างข้อ 1 ให้ดูนะครับ A นี่ซื้อเขียนพินอีกเราจะเขียนพินให้นะครับนี่กุ้ยซิ่งนี่นะครับนี่กุ้ยซิ่งนี่กุ้ยซิ่งแปลว่าคุณแซ่อะไรนะครับนี่กุ้ยซิ่งวอซิ่งจางต่อไป A จุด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 แล้วก็หมิงจืออะไรหมิงจือแน่นอนมาถามอะไรชื่อใช่ไหม B มาตอบอยู่แล้ววอเจ้าจางตงฉะนั้น A ต้องถามว่านี่เจียว什么什么名字ใช่ไหม你叫什么名字我叫จางตงนะครับฉะนั้นแซ่เขาแซ่จางใช่ไหมนามสกุลจางชื่อจางตงนะครับต่อไป A ถามต่อว่ายังไม่ได้ถามมันเว้นไว้คำตอบก็คือ我是中国人你是哪国人ฉันเป็นคนจีนใช่ไหมเอาเป็นบรรทัดคุณเป็นคนประเทศไหน你是哪国人ฉะนั้น A จะต้องถาม B ว่า你是哪国人ใช่ไหมถามนี่ B ก็ตอบ我是中国人你是哪国人นะครับข้างล่าง A ตอบว่า我是เราซื้อเป็นคนไทยเนาะเราซื้อใส่ไว้ไทยกัว 我是泰国人 มีคำว่า人ให้แล้วนะครับ ต่อไป B จะต้องถาม A กลับไปนะครับ เพราะเป็นคำถาม เป็น question mark อยู่ข้างหลังประโยคนะ B ถาม A ว่า ต้องถาม A ว่าอย่างไร เพราะว่า A มันตอบว่า我学习汉语ต้องถามว่า你学习什么ใช่ไหม你学习什么คุณเรียนอะไร A บอกว่า我学习汉语นะครับ ต่อไปฉะนั้น A ต้องถาม B ต่อนะครับ เพราะมีคำถาม มีเครื่องหมายคำถามอยู่ question mark อีกแล้ว B ตอบว่า发音不太难发音ก็คือ การออกเสียง ใช่ไหม การออกเสียงไม่ค่อยยากนะครับ汉字汉字แปลว่าตัวอักษรจีน很难ยากมากนะครับ ฉะนั้นมันเกี่ยวกับยากไม่ยากใช่ไหม A ก็ต้องถาม B ว่า汉语难吗ใช่ไหม汉语ภาษาจีนนานยากมากไหมนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างข้อที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนทำข้อ2และข้อ3มาส่งนะครับ นี่ข้อ2ถามว่า这是什么นะครับ นี่คืออะไรใช่ไหม B ต้องตอบว่านี่คือจุดจุดจุดมันต้องเกี่ยวกับสมุดหรือหนังสือแน่นอนใช่ไหมมีคำว่าชูตรง A นะครับนี่อาจจะเป็นนิตยสารอาจจะเป็นหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้ B บอกว่า这是中文书อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนทำนะครับ เขียนพิอินมาส่งเราซื้อนะครับ ในสัปดาห์นี้โอเคแล้วเจอกันครับเด็กๆ